เราถอดคลัตช์แล้ว เราก็จะมาดู ว่า ภายในของ ก้ามปู ตัวใหญ่กับตัวเล็กเกิดการเสียหายหรือเปล่านะครับแล้วก็ ส่วนที่เราเจอกันบ่อยๆ ต้องตรวจเช็คตัวของลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ลูกปืนกดคลัตช์ ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ บางคันถ้าเกิดว่าขับลุยน้ำนะครับลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ บางคันถ้าขับลุยน้ำ ก็ลูกปืนตัวนี้อาจจะแตกเสียหายเป็นสนิมเวลาเราหมุนอย่างนี้เช็คได้เลย เวลาหมุน หมุนดู ลูกปืนตัวนี้ถ้ามันแตกมันจะมีเสียงดังหรือไม่งั้น ขาเกี่ยวด้านในนี้มันจะหลุดออกมานะ ขาเกี่ยวด้านในตัวนี้ครับมีวิธีการเช็ค ถ้าดูจากลักษณะโดยรวมตัวนี้ก็คือก็จะยังใช้ได้ ก็จะยังใช้ได้นะครับลูกปืนตัวนี้ ส่วนต่อไปก็จะมาดูแผ่นรองลูกปืน แผ่นรองลูกปืนเนี่ยเป็นร่องรอย บางบางบางลูกเกียร์บางลูกนะ แผ่นรองตัวนี้ก็จะเป็นร่องรอยลึก ซึ่งถ้าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะมีเสียงดัง มีเสียงดัง ของแผ่นรอง มีสองตัวนะครับมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก ตัวเล็กก็มีรอยสึก แผ่นรองด้านหน้าด้านหลังก็จะเราก็ต้องเช็คเป็นลำดับไป ชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์วิธีการเช็คเราจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะ เข้าไปล็อกด้านในเนาะชุดคลัตช์ตัวนี้ใช้เครื่องมือพิเศษนะ เข้าไปล็อกด้านใน ถ้าล็อกไม่สำเร็จก็คือชุดคลัตช์ตัวนี้อาจจะเสียหาย เสียหายได้ แต่เราจะจะจะรู้ได้ไงว่าดีหรือหรือไม่ดี เราก็ใช้เครื่องมือพิเศษเนาะ ใช้เครื่องมือพิเศษกดกดลงไปถ้ากดลงไปอ่ะ ตัวในรูตัวนี้เอาลองมาดูลองมาดูใกล้ๆเลย อ่าตัวในรูตัวนี้ถ้าใช้เครื่องมือพิเศษกด ตัวในรูตัวนี้มันจะต้องลงรู รูรอบๆนะครับรูรอบๆมันจะต้องลงลงในรู เบื้องต้นเราจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษอ่ะล็อกล็อกลงไป ซึ่งถ้าล็อกลงได้ไม่ได้อ่ะเราจะต้องดูรู ถ้ารูตัวนี้มันลงในหลุมในรู ก็แสดงว่าคลัตช์คลัตช์นี้ใช้งานได้แต่ถ้าคลัตช์เกิดการสั่นน่ะเราก็จะ ใช้ไอตัวเครื่องมือคอมพิวเตอร์เช็คการสั่นของชุดคลัตช์อีกทีหนึ่งตัวนี้ส่วนของชุดคลัตช์ มาดูมาดูส่วนของก้ามปูนะครับก้ามปูตัวเล็กกับตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาลองถอดแล้วเลื่อนดูนะครับอ่ะลองถอดดู ลองถอด ก้ามปู A กับ B ที่มันเกิดปัญหา
A A กับ B ที่เกิดปัญหาอยู่ทุกวันนี้
ใช่
ลูกปืนคลัตช์โดนน้ำ
ลูกปืนที่มันเกิดปัญหาตัวนี้จะเป็นตัวของใหม่ กำลังถอดคลิปออกมาดู ตัวล็อก เนี่ยการทำงานมันก็จะเลื่อน การทำงานจะเลื่อนดีมาก
หลังเลย
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เนาะ
มันต้องเปลี่ยนนี่ไง
เป็นก้ามปูตัวใหญ่
มันมาหมดได้นี่
ตัวนี้
อันนี้มาหมดนี่มาหมดแล้ว
<coughs> ส่วนจะเป็นตัวเล็ก
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย
มันฝืด ไม่ไป ฝืดติดไม่ไป การทำงานของ ไปเกียร์รุ่นนี้ฝืด เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ลองมาชมกัน ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับ เราก็จะใส่ของใหม่ เนี่ยของใหม่การทำงานดูการเลื่อนก็จะ คล่องตัวดี ของเก่า ทำงานไม่ค่อยดี การที่ใช้มาเสื่อมสภาพ เกิดการปัญหาติดขัด
อันนี้เสียเลย เสียแล้วครับ
เสียล็อก
ล็อกไม่ไป
ล็อก
อันนี้
ไม่ทำงานเลยนะ
อันนี้
วิธีเช็คก็ลองเลื่อนดูด้วยตาเปล่า
มันแทบจะไม่กระดิกเลย
อันนี้ทางช่างก็กำลังล้างเกียร์อยู่ เดี๋ยวเราก็จะ ล้างเกียร์เปลี่ยนซีลเกียร์นะครับผม นี่นะครับ มือประกอบเกียร์นะครับคนนี้ ช่างต้นนะครับ นี่แหละครับ รอชมกันดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จปุ๊บประกอบรีเซ็ตเสร็จปุ๊บแล้วก็โปรแกรมแล้วก็ learning learning เกียร์ กำลังล้างต้องล้างให้สะอาดเลยนะ แล้วก็สังเกตดู บ่าสองตัวนี้ว่ามันมีเศษไหม เวลาก้ามปูเข้าไป เลื่อน ก็อย่าให้ มีการติดขัดของก้ามปูนะครับ ส่วนของเกียร์ แล้วก็อีกหนึ่งส่วน เดี๋ยวผมจะให้ดู ส่วน จระบีพิเศษ จระบี จระบีพิเศษก็จะอยู่ในถุงฟอร์ดตัวนี้จะเป็นจระบีพิเศษ นะครับจะเป็นแบบนี้ก็คือจระบีตัวเนี้ย ที่ทางฟอร์ดเขาให้มาเราจะต้อง นำจระบีตัวนี้มาหล่อลื่นกับชุดก้ามปู ก้ามปูนี้นะครับหล่อลื่นจะเป็นส่วนของจระบี หล่อลื่นใช้เพียงแค่หลอดเล็กๆเท่านี้ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็อาจจะเสียหายได้จระบีก็จะจะเลอะไปโดนในส่วนของชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม อ่าเดี๋ยว ล้างเกียร์อยู่ ก็คือ มีคราบเขม่า จากเกียร์ ที่เกิดปัญหาอยู่เนาะตัวนี้กำลังกำลังล้างอยู่ อ่า นี่แหละคราบที่เสียหาย น้ำมันไปลื่นในในชุดคลัตช์ ต้องล้างให้สะอาดเนาะตัวนี้
นี่ไปกดน้ำมันเบนซินไง
นี่คราบดำ ไอซีลมันรั่วไหมซีลเกียร์เป็นเป็นสีอะไรอยู่ อ๋อเกียร์เกียร์เดิมๆอยู่นะเกียร์ ยังไม่เคยมีการซ่อม ก็ดูจากจากซีลในในรู ซีลในรูก็จะเป็นสีดำ ถ้าเบอร์ใหม่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซีลเกียร์ ครับ ล้างทำความสะอาด เบื้องต้นก็คือก่อนประกอบก็ต้องล้างอย่างนี้ทุก ทุกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ จะใช้น้ำล้าง ให้สะอาดแล้วก็มาใส่ ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะยกคลัตช์เข้าใส่ในเกียร์นะครับผม ตอนนี้เราจะใช้ตัว หูหูหิ้วก็คือเป็นหูที่ยึดกับตัวประคองเพลาเนาะเอามานำใช้ได้เลย ครับ คลัตช์เก่าคลัตช์ใหม่ ครับผมอ่ะตอนนี้ เราก็กำลังจะยกชุดคลัตช์ เข้าไปในเกียร์ ยกเข้าไปในเกียร์เราก็ต้องดูตำแหน่ง ดูตำแหน่งเฟือง เฟือง ในนี้ให้มันเข้า ครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือกดลงไป กดลงไป ใช้เครื่องมือกดปุ๊บให้มันได้ center หลังจากนั้นเราก็จะคลายล็อก คลายล็อกก็ยกขึ้นใส่ พร้อมติดตั้งลงโปรแกรมนะครับผม ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นก็ การประกอบเกียร์ ครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ปัญหานี้ก็คือเราจะเจอกันบ่อยๆบ่อยครั้ง ส่วนของพวกคลัตช์ ครับ ชมกัน ได้ชมได้เห็นกัน โอเคครับผมในส่วนของเกียร์ได้ทำการยกขึ้น อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้ก็คืออาการคลัตช์สั่นเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูขั้นตอนของการโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนของการโปรแกรม โปรแกรม Learning Gear นะครับโปรแกรม ที ซี เอ็ม Gear หรือโปรแกรมชุดคลัตช์นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกัน ในลักษณะโปรแกรม ครับตอนนี้ก็คือ ได้ต่อเข้ากับ ส่วนของ ในรถแล้วนะครับผมอ่าขั้นตอนนี้ก็คือเราจะต้องลงโปรแกรมดู ทำได้เลย ครับลงโปรแกรม เนี่ยมาชมกันเลยครับผม ก็ติดตั้งโปรแกรมเนาะ ดู การโปรแกรม ในลักษณะนี้ว่ามันเป็นเช่นไร ครับ กำลังดาวน์โหลด กำลังโหลด ที ซี เอ็ม โหลด ที ซี เอ็ม อยู่นะครับ ในหน้าปัด เรา on กุญแจไว้ on กุญแจไว้แล้วก็ มาดู ติดตั้ง ที ซี เอ็ม ขั้นตอนนี้ ครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ตำแหน่งเกียร์ ขั้นตอนนี้อ่าเดี๋ยวไปต่อดู ครับกำลังลองดู ตั้งเกียร์ อืม ก็เลื่อนตำแหน่งเกียร์ แบบสั้นๆเนาะเลื่อนตำแหน่ง ให้มันรู้จักก่อน สุดยอดครับ เนี่ยดูดูมือโปรแกรมนะครับ มือโปรแกรมเป็นไง ขั้นตอนแบบนี้ยากไหม ช่างต้นยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะช่างต้นบอกว่าไม่ยากทำได้ง่าย ๆเลย ครับ เดี๋ยวทำหัวข้อหนึ่งดูก่อน หัวข้อหนึ่งเสร็จก็ก็ ก็ประมาณให้โหลดก่อน เนี่ย learning เรียบร้อยแล้วนะครับ learning learning ตำแหน่งเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับผม ตำแหน่งเกียร์ P หน้าจอ ก็คือเราบิดสวิตช์กุญแจ off นะครับ บิดสวิตช์กุญแจ off รอให้ โหลด โหลด โหลดโปรแกรม learning เพื่อทำขั้นตอนนี้ก็คือ ทำเพื่อให้เกียร์ smooth ระบบเกียร์จะนิ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยว จะมาชมกันต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ออกมาดูนะครับ รถคันนี้เกียร์กระตุกกระชาก ตอนเปลี่ยนเกียร์รอบจะค้าง เราจะมา test รถกัน สตาร์ทรถแล้วครับ ตอนนี้ก็คือประกอบเกียร์เสร็จแล้ว มาดูโค้ดโค้ด ที ซี เอ็ม เกียร์ผ่าน ไม่มีข้อมูลที่บกพร่อง ครับ ตอนนี้ก็จะลอง test ดู กำลังลอง test ลองขับ ครับ ออกไปแล้วนะครับ ลองเหยียบ ครับ ใช้ความเร็วคงที่ เกียร์เปลี่ยนนิ่ง ไม่มีกระตุกอะไรเลย เกียร์สามแล้วครับ เกียร์สามเกียร์สี่ kick down วิ่งก็สมบูรณ์